สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็กลับมาเจอกับช่อง บีอินยูเค แล้วนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็ มาเจอกับบีในช่วง กินข้าวยามเช้าอีกแล้ว อีกแล้วค่ะ มื้อนี้บีก็มี มันเทศ มันหวาน มันเทศบ้านเฮาล่ะค่ะนะกะ อันนี้ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็บีก็สิมีอันนี้ค่ะ เป็น overnight oatmeal นะคะเฮ็ดแบบว่าเป็นแบบเย็นมากเนาะแล้วก็บีก็มีแบบร้อน แต่ว่าตั้งข้างหลังเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะทุกคนจ๋ามื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอะเนาะ บีนั่งอยู่ในห้อง นั่งอยู่ในห้องณตอนนี้ หนาว <laughs> ฝนตก จักสิให้ว่าจั่งใดหนาวทั้งหนาวทั้งฝนตก หัวก็สิยุ่งๆหน่อยเด้อเพราะว่าใส่หมวกเนาะจ้ะเนาะอย่างที่ เพิ่นๆเคยเห็นกันเนาะเป็นคือเก่าค่ะ อันนี้ มื้อนี้ก็จักว่าสิมาคุยเรื่องหยังก็ลืมว่าสิคุยเรื่องหยัง ว่าสิมาเว้าหยังให้ฟังนี่แหละ โอ้บีสิบอกว่าบีไปอันนี้มาที่ บีไป คือหยังล่ะ ไปตรวจสุขภาพมาเนาะแต่ว่าเป็นแบบของผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะเป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวบีสิมาบอกรายละเอียดให้ฟังเนาะว่ามันเป็นแบบใดเนาะเพราะว่าบีก็เพิ่งไปเฮ็ดมาเมื่อวานนี้เมื่อวานก่อน แต่ว่ายังตกใจอยู่ <laughs> ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะแต่ว่าก็ เอ้ยมาเฮ็ดคลิปเว้าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะค่ะแต่ว่าน่าสิบ่แม่นคลิปนี้ดอกคลิปนี้ก็มากินกันซื่อๆเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะ บีก็สิมีองุ่นแดงนำจักหน่อย แต่ว่าสิ่งที่บีกินก่อนเลยก็คือเนี่ยคือเป็นยาระบายชนิดหนึ่งค่ะทุกคนจ๋าเป็นเอิ้นหยังล่ะ สำหรับบีอะถ้าบีบ่กินพวกนี้เนาะ เนี่ย มันสิแบบ เป็นคนท้องผูกมันจะถ่ายแบบขับถ่ายยากเนาะสำหรับตัวบีบีก็เลยมากินอันนี้ก่อน จะบอกว่า มะเขือบ่แม่นมะเขือ อันนี้บะเขือเทศนี่บะเขือเทศ แต่บอกว่าอันมันหวานเป็นอิหยังที่แบบว่าล้างลำไส้ได้ดีมากค่ะทุกคนจ๋าบีบ่ได้เชี่ยวชาญหยังดอกแต่ว่าก็ศึกษามากับเจ้าของเองเพราะว่ากินมาประมาณ3เดือนอะ3เดือนกิน ภายในอาทิตย์หนึ่งอะบีกินไปประมาณ5มื้อ อันนี้กินเพราะหยังกินเพราะว่า บ่ได้ว่าอยากลดหุ่นลดหยังเดะแต่ว่ามันเป็นอาหารที่แบบง่ายง่ายที่สุดแล้วค่ะทุกคนจ๋าง่ายง่ายมากง่ายสำหรับบีเนาะ กินก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ overnight oatmeal overnight oatmeal คือ oatmeal ที่ว่า เฮ็ดไว้ค้างคืนเนาะแล้วบีก็สิใส่เมล็ดเจียเมล็ดเจียบ้านเราเอิ้นหยังเม็ดแมงลักบ่แม่นบ่คือกันนั่นล่ะ อันนั้นก็ช่วยมากค่ะ ช่วยแบบการขับถ่ายแบบได้ดีที่ดีมากๆเลย บ่มีหยังอีกแล้วมีแต่แบบ มานั่งกินกันซื่อๆเนาะมาทักทายกันซื่อๆ ประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าต้มกะแซ่บ นึ่งกะแซ่บ เผากะแซ่บ อันนี้บีเป็นแบบให้แบบเป็นนึ่งเอาเนาะ มันจะมีความแบบหวานๆ นิ่มๆ อู้ แซ่บค่ะทุกคนจ๋า มันก็สิแตกต่างจากอันมันเทศบ้านเฮาอยู่เนาะ มันเทศบ้านเฮามันสิเป็นออกสากๆ หน่อยนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้มันแบบเป็นเนื้อๆ นิ่มๆ สมูทไปเลยจ้ะ แซ่บ อันนี้แช่แข็ง เอ้ย บ่แม่นแช่แข็งสิ แช่ตู้เย็นกรอบๆ เลยเด้อ ฟัง ได้ยินเสียงบ่ กินห้าเม็ดพอ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะ แซ่บ เดี๋ยวบีสิเปิดอันนี้ให้เบิ่งเด้อ บีเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อคืนค่ะ เฮ็ดไว้ตั้งแต่อยู่บ้านเนาะ บีก็เลยห่อมากินอยู่หม่องเฮ็ดงานนำเนาะ บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆ สิเห็นหน้ามันบ่ โอ้ย ย้านเหี่ย ย้านเหี่ย บีก็สิใส่ให้เพื่อนๆ ได้เห็น นี่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ บีก็สิใส่เนยถั่ว ใส่โอ๊ตมีล ใส่นมแอลมอนด์นะจ๊ะเนาะ แล้วก็เมล็ดเจีย เมล็ดเจียคือเอิ้นหยังบ้านเฮาเนาะ เม็ดแมงลัก เม็ดแมงลักสีแดงของบีเนาะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็คนผสมกัน บางคนเขามักใส่น้ำผึ้ง บางคนเขามักใส่แบบเป็นช็อกโกแลต ใส่หยังซี้เนาะ แต่ว่าบีบ่ใส่ โปรตีนเยอะมากค่ะ อันนี้ บีกินสูตรนี้เพราะว่าเป็นยาระบาย ยาระบายชนิดนึงคือแบบกินมื้อนี้มื้ออื่นนี่ พรวดพราดออกหมด <laughs> ขออภัยในความที่แบบ อันนี้เนาะ แต่ว่ามันแซ่บค่ะทุกคนจ๋ากินแล้วอิ่มดีเนาะ บีมักเฮ็ดกินสิล่ะ กินอันนี้เสร็จก็สิกินอันนี้ต่อ นี่ล่ะไผว่าอยู่ต่างประเทศกินแซ่บกินดี กินแต่หัวกินแต่มัน กินแต่เผือกกินแต่มันนั่นแหล้ว เห็นบ่ เป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่แซ่บเลยทุกคนจ๋า มันอาจสิบ่เบิ่งบ่เป็นตาแซ่บสำหรับทุกคนเนาะแต่สำหรับบีมันแซ่บดีเนาะ ต้องไปลองเฮ็ดกินกันค่ะ ไปลองทำกินดูนะคะ มันออกมันๆ เพราะว่าบีใส่อันนี้ไปเนาะ ใส่อัน เนยถั่ว แต่ว่าใส่เนยถั่วที่แบบว่าบ่ใส่น้ำตาลนะ แซ่บดี เม็ดแมงลักแช่มาแบบ แช่มาเป็นคืนแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยบ่าย 2บ่าย 3บีเฮ็ดไว้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงละ พองโตได้ดีมาก อันนี้ เป็นยาระบายชนิดหนึ่งค่ะทุกคนจ๋าทุกอย่างที่บีใส่ลงไปในนี้คือมันช่วยระบายเนาะค่ะเนาะ ก็คิดว่าสิกินอีกบ่ สิกินอันนี้หรือสิกินอันนั้น กินอันนั้นดีกว่า เดี๋ยวกินให้เพื่อนๆเบิ่งจักสองคำบีก็สิไปแล้วเด้อจ้ะ มานะคะ ให้เบิ่งใกล้ๆบ่เห็นซ้ำ ประมาณนี้เนาะจ้ะ มันก็สิเป็นออกเหนียวๆ คนมักใส่น้ำตาล คนมักกินหวานก็กินหวานไปเนาะ บีมักกินแบบ รสชาติแบบธรรมดาเรียวๆแบบของแท้ไปเลยซี้ คนๆแซ่บ ค่ะทุกคนจ้าจังไดบีก็สิขอตัวไปก่อนนะจ้ะเพราะว่า กินบ้านเหมิดสิไปกินต่อกันเด้อจังไดก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ